ห่อหน้ามัน ใช้แอนเซอร์วิส นาว่ามัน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  เจ้าร้าน เดี๋ยวเรามาเจอข้าวเลย มาดีคนเลย เราไปนั่งมันหลายเจ้าร้านเจอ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  เจ้าร้าน เดี๋ยวเรามาเจอข้าวเลย มาดีคนเลย เราไปนั่งมันหลายเจ้าร้านเจอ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  ใช้แอนเซอร์วิส ร้อย
รถเชียครับ ไปรถเชีย
รถไม่ใช่เสียผม มาถือข้าว
ซื้อข้าวได้ที่ร้านซ่อมรถลูก
นี่ร้านซ่อมรถ
หืม หาอันแล้วไปหน้าร้านเซอร์วิสเป็นซ่อมรถเพีย
โอ้ ไม่มีข้าว
มีแต่ข้าวต้มโจ๊ก เอาเปล่าอ่ะ
ไข่เปลือกข้าวต้มโจ๊ก
จนกินออกมาอ่ะ เขียวออกมาอ่ะ
ข้าวต้มโจ๊ก โจ๊กไก่โจ๊กหมู
เจ้าละเครื่อง
อ่ะ ไม่หงเลย รวยร้อย ชื่อร้อยน้องบ่าวหัวเหลี่ยม ชื่อร้อย
ชื่อลำไย
นี่น้องลำไย
อืมชื่อลำไย
ร้อยวิเขา
เจ้าของร้านอยู่แค่นี้
นี่ลำไยนะ เป็นดอกไม้ลำไยตอนนี้
ไม่ดักช่องลูกนี่ แปลแล้วแต่ไม่รู้ดินไม่ดีว่าพื้รู้เป็นลำไยเดี๋ยวเพื่อนนอนเป็นหลัว มีคนด้วยอ่ะ
ลูกใหญ่ไหม
รู้ไม่ใหญ่ไปใหญ่ที่ตอนมันหรอก เพื่อเป็นหลัวทุ่งพอรู้เป็นลำไยแต่ว่าตอนมันเป็นกล้วยแล้วอ่ะ กล้วยปริดอ่ะ
มันไหวไรมันจะพบ
ลำไยอะเชื่อ
ร้อยจริงเขา มาต้าน น้อง
อืม
ยังไม่ใจใกล้ข้าว
ไม่ใจขายข้าวไงนี่ก็ชอบหลอด ท่านทำไรอยู่บ้านอ่ะ
ผม
อืม
ผมหาพึ่งครับ
เอาเนี่ยพึ่งใครอ่ะ
ครับ เนี่ยไปเล็กป่าไม้ขวดหนึ่งน้ำพึ่งได้ใช่
ขวดอะไรเนี่ยน้ำพึ่งแท้แกอยู่อ่ะ
น้ำพึ่งแต่เดียวโยขวดหนึ่งสี่ร้อยว่า
รู้เพียงเนาะ ไปบ้านผมล่ะ
อันจน
อืม ไปบ้านเราพึ่งทำรัง เคยแล้วนุ่นบินได้แล้ว
ไม่ เดี๋ยวพึ่งเลยคอย
ไม่ใช่พึ่ง
ไอ้ร้อย
นอเอียง
เห็นว่าพึ่งทำรัง
เดี๋ยวมันพึ่งทำกุยบอเพื่อว่าทำนานแล้ว
บอกกูจัดตายโอ้งไป เราไปตายอย่าละบ้า มาพึ่งทำรัง เออจัดอ๋อน้องเออน้ำมัน
โอ้ยว้าววิ่งไงวิ่งไงว้าววิ่งไงวิ่งไงวิ่งไง ว้าว ว้าววิ่งไง
ใช่ ครางเปลี่ยนได้ก็อดแม็ก นักร้องเสียงตัวน่ารัก ร้องไปนั่นแหละก็มีกว้างหลัก นักร้องเสียงมันตรงไอ้อ๋อกว้างแล่แหลมแกนได้ กว้างแล่แหลมปลอปริงไม่ใจร้องปือร้องเวอร้องว่าอักขระจำเนียงเอิญ มาใจละอาจารย์
เออวัดประกลิมกลับต่างไหนอะลูก
อ๋อ แต่ลงวัดอยู่แล้ว
ลบไม่ตกเลย เออ ไปตรงเตีย
อ๋อ ไปตรง
เออ ไปไม่ตกแล้ว
เนี่ยจนอยู่วัดน้อย
วัดประกลิม รถเครื่องยังไม่ไปตรงที่
ไอ้เมือง เอารถเครื่องไปส่งพอล่วงที่แกรับวัด
ไม่เอาไม่เอาตุกปลาไม่เอาให้ซ้ำรอยก็ไม่เอากู ตุกปลาไม่คุ้มเลยวอนข้าวกันหล่อปลดกันนี่ไตที่นี่หรอก
ลูก
ไม่ค่อยคิดที่ช่วยเลือปลาแล้ว เดินเองก็ได้เราตำเริมลามาแล้วเดินตำเริม ไปตั้งน้อยอันนี้วัดนั้น ถ้าไม่พบ ถ้าไม่ลมโยนในลาวดิไอ้ยา อ่อนเนี้ยตาแล้ว สำนักสงฆ์บุญรื่นฤดีโอ้ ดีไม่เข้าไปจาดเรียงแล้ว เดินตามยาวดม จูงว่าโจรโกนขาบัว แม่จีคงไม่รู้ตัว ว่าปลาเลี้ยงวัวใจวันวอน เมื่อเจอกับแม่ชี รู้สึกบัดสีเจ็บขี้ตันได้ เวลาแม่จีเข็นข้าวอายไม่โรดใจ ใจล่วงตื่นเธอ เราปลาบ้านบ้านเราปลาเลี้ยงวัว ซากรัวจีไม่สนใจ เราปลาบ้านบ้านปลาลูกวัดไม่สะลอยไม่โดนใจเหมือนเจ้าอาวาสเราปลาบ้านบ้าน
ฮัลโหลครับ แต่งตัวรอตาองค์ตาจักรี เป็นมาที่อยู่ที่กรุงใหญ่แล้วกับไอ้ผู้ไม่กล้าดูหัวใจ